สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่โรสพาแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินยำแหนมค่ะพี่น้อง ยำแหนม แล้วก็สิมีผักแกล้มกะผักอีเลิศเนาะค่ะ หรือว่าใบชะพลูเนาะค่ะเนาะ ผักอันหอมเปรย์ค่ะ หรือว่าผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็กะหล่ำเนาะค่ะเนาะ สลัดแก้วค่ะพี่น้อง มาค่ะ เว้าหลายยายห่างค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนมากินยำแหนมแซ่บๆนำกันค่ะ มาค่ะ อย่าเว้าหลายยายห่างเนาะค่ะพี่น้อง ยาวเลยเนาะค่ะ อันมือยุบบ่ได้เด้อค่ะ อันนี้ช้อนตักเอาเด้อค่ะเด้อ มาค่ะพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้วค่ะ ยำแหนม คิดอยากพี่น้อง มา มาค่ะ คำแรกแหกหมาน หอมผักอีเลิศ หลาย เป็นตากินเบิดบ่ล่ะพี่น้อง หลายหลาย กินเบิดบ่เบิดก็ค่อยว่ากันเนาะค่ะเนาะ สิเอิ้นว่ายำหนังก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ มีแต่หนัง แหนมเขาเจ้าใส่บ่หลาย พอแล้วค่ะพี่น้อง กินบ่เบิดดอกค่ะ มันหลายเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็สิลาพี่น้องเบิดสุผู้สุคนไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่โรสพาแซ่บค่ะ ถ้าหากกินบ่สุภาพหรือว่าผิดพลาดตรงใดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเบิดสุผู้สุคนไว้เลยเด้อค่ะ ถ้ามักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่ต่อไปเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ